โอ้ยทั้งห้องกับเมอยบ่แห้งเมอยทั้งกองยาว ในใจแม่มั่นก็อยากลุกขึ้นเต้นพุ่นแหล้ว
อืม
เราเต้นได้เต้นแล้ววะที่
<laughs> เอาเนาะค่ะเมื่อหันแม่ล่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะ ก็คือ3ตัวและ2ตัวเนาะค่ะแต่ก็ให้ตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะ ว่าค่ะตัวเลขแต้วเข้า3ตัวตรง หรือว่า2 ตัวตรงเนาะค่ะ
ที่ไก่ปากนะ สมแขว
แต้วสิมาแก้บนอยู่ศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะแต้วก็ได้ทำตาม ศรัทธาที่ FC เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ ทั้งบอกทั้งเมื่อย เอาสิเว้าแบบฟ้าวๆเนาะค่ะ เพราะว่า ไอ้ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะก็มีที่มาที่ไปก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกว่า บ่ต้องเสียใจดอก จังใดก็สิให้เขาคือเก่าสิบ่ให้ศาลของเพิ่นนี่เงียบเหงาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกกับแต้วว่าจังซี่เพิ่นไปเข้าฝัน แล้วก็มีเลขยายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่า ยามมื้อเช้า กูก็ได้ไปบอกมึงอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ไปบอกตามความฝันล่ะ เพิ่นก็ไปบอกอีหยังก็95แต่มันก็94เนาะค่ะเพิ่นก็ไปบอกมื้อจ้อๆก็บ่ได้
อืม
ก็มื้อนั้นก็ได้ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะ แต้วก็บอกว่าให้ระวังศูนย์เด้อ ห้าเป็นไปได้50ห้ามมีศูนย์แต่ก็วาจั่งซี้เนาะค่ะ อาจจะเป็น ช่วงสุดท้ายที่แต้วบอกเนาะค่ะ ก็จังตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกตัวเลขของแต้วเนาะค่ะไปบอกเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมา เพิ่นไปบอกเลขก็คือ มันมาตรงกับ <laughs> อันนี้พอดี ตรงกับเลขที่แต้วจุดได้เนาะค่ะ
ตรงกับเลขธูปเนาะ
ตรงกับเลขธูปเนาะค่ะ
อืม เลขบังเอิญ
เพิ่นไปบอกนั่นก็คือ053
053
ค่ะ
053
แต่เลขของเฮาเพิ่นมาจุดได้ยังก็ 350 ค่ะอย่าลืมนะค่ะ3ตัวนี่ก็คือเฮ็ดให้แตกมาแล้วเนาะ
350 350
อืม
จ้า
เลขที่คือแตกสามตัวตัวนี้
แม่นค่ะเพิ่นไปบอก053เนาะค่ะ มาที่นี่เลขย้ายของแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปให้ก็คือ590
590
อยู่ข้างหลังได้50เนาะ
จ้า 590เนาะค่ะ ค่ะกับ มาที่นี่2ตัวเนาะค่ะ2ตัวเพิ่นไปให้ของตาเซตาจันของเฮาเพิ่นไปให้น่ะก็คือ96แต่แต้วเพิ่น
อืม
<laughs> มาเหยียบมาถึง97 <laughs> จ้าเพิ่นไปให้96เด้อค่ะ ตาเซตาจันของเฮา เนาะค่ะเพิ่นไปให้ก็คืออันแต้วบอกไปว่าหั่นแล้วเนาะ
ครับ
เอาทั้งบอกทั้งเมื่อย <laughs> เมื่อย FC เมื่อยแฮง
อืม อืม
ค่ะก็ให้เพิ่นจดเอาเนาะค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม
ค่ะทุกอย่างก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
แม่น
นั่นล่ะเอาแนวมาจด
เอา
เอากระดาษกันเนาะค่ะเดี๋ยวสิ
เอา แม่น แต้วเพิ่นเขียนให้
เอาหมดเล่มเลยไหม
เขียนก็ได้
ไม่สักเอาไปอีกไม่รู้อยู่
ขอกระดานใหญ่ๆหน่อย
ปากกาแดงบ่
เบิ่งเนี่ยสนิทติ
ปากกาแดงบ่ บ่เห็น
ปากกาใหญ่มีปะ
ปากกาใหญ่ๆมีของที่แก่นมีครับ
จกหน่อย
ขอปากกาน้ำเงินหน่อย
แต้ว
ได้
น้องแต้วเอา
บ่เห็นบ่เห็น
เออ ยกเร็วๆจังสั่นได้
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
กระดาษแล้วมีไหม
โอ้แสดงว่าบ่พร้อม
กระดาษก็มีครับ
ติดแกนนี่คือบ่พร้อม ติดแกนคือบ่พร้อมแท้
เอาชัดๆครับ
350เนาะ อันนี้เป็นเลขเลขธูปเนาะ
อันนี้
เลขธูปของเฮา
บึบแต่ตัวนี้ก็หายไปแล้วครับเลขธูป
นี่อันตายายเพิ่นไปให้
เลข
เสตาจันเพิ่นไปให้เนาะ
สามตัวมาแล้วนะครับ
จังหวัดดังเร็ว
เต็มสเกล
0
อันละบ่
5
3
คือสิอันเร็วแท้
350กับ053ตัวเดียวกัน
ธูป
แม่นค่ะ
350
ธูปกับอันนี้ตัวเดียวกันเด้อค่ะ
เลขตาจัน053
โอ้ยเมื่อยเมื่อยให้ FC เมื่อยบ่เมื่อยปานนี้
เนาะโอ้ถือว่าตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่นค่ะตัวเดียวกัน
053350
ไปแตกสามตัวมาแล้วเด้อนี่
ยายก็ไป
สองตัว
ตากับยายเนาะ
อือฮึ
ตัวใดก็ฮู้ว่าเมื่อยเมื่อยทั้งลืมยังก็9บ่
5
เฮ้ย5 509เนาะแม่นบ่
590 590 ครับ
509 5
590ครับ
บ่แม่นอันนี้เด้ FC เอาไว้สุดท้ายเด้อ FC เพิ่นสิมาติดตาม
เอาไว้สุดท้าย
เอาไว้สุดท้ายเนาะค่ะ
ยังก็50
บาทอยู่ในขันนี่เด้อค่ะแต้วสิแบ่งออกให้ครบเก้าวัดค่ะ
82
แล้วเมื่อกี้น้องแต้ว เมื่อกี้น้องแต้วจุดเลขธูปใช่ไหม
ค่ะจุดเลขธูปค่ะ
จุดได้ตัวไหนเมื่อกี้เลขธูป
ได้350ค่ะ
เลขธูปได้350
ใช่ค่ะ 350ค่ะ แล้วเบิ่งว่าตัวเลขที่แต้วสิปล่อยนี่สิตรงกับเลขธูปบ่หรือแบบใดบ่เนาะค่ะเดี๋ยวจะลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะ
ครับเราติดตามนะเมื่อกี้เลขธูปของน้องแต้วเลขไหน350
เอาโอเคเดี๋ยวให้น้องแต้วเดินบอกบุญก่อน
โอเค
เอากันเลย
โอ้ยขบวนเดี๋ยวนอกบ้านไปเต็มจังหวัดยาจังหวัดไทย
ท่านผู้ชมครับผม
ไม่ยังไง
หลังจากรอคอยมากับรอน้องแต้วมาหลักกิโลนะครับ
แล้วจอบยังไง
อันบ่
เขาบอก
ไอ้บอยคิดมาถ่ายรูปให้เนี่ย
เอาเลย
บอยคิดมาถ่ายรูปให้เนี่ย
ขึ้นมานี่ให้มันก็
ใส่โอ้ยมันเกาะนี่บ่